เจ้าหน้าที่เราต้องเป็นลักษณะของเป็นวิทยากรกระบวนการนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิด ภาพของการมีส่วนร่วมของเกษตรกร เป็นการกระตุ้นความคิด ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะเราตระหนักดีแล้วว่าในขณะนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียว เรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ต้องมาทำงานกับเรา ยกตัวอย่างเช่นที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับอบต.ก็ตาม กลุ่มเกษตรกรก็ตามกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ตาม สิ่งนี้คือสิ่งซึ่งเขาเป็นเจ้าของ เราคือผู้เข้าไปร่วมงานเฉยๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรบางอย่างเป็นเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นเทคนิคของการเป็นวิทยากรกระบวนการเป็นเรื่องที่จะต้องมีการใช้เรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มันมีอีกอย่างซึ่งเราพยายามให้ความสำคัญก็คือการทำความรู้จักหรือการทำความเข้าใจเกษตรกร หรือว่าวิธีการเรียนรู้ของชุมชน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งเรา หลายท่านคิดไม่ใช่เรื่องสาระไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วการทำงานส่งเสริมการเกษตรนั้น เราจำเป็นต้องทำงานกับชาวบ้าน เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเข้าไปเรียนรู้ชาวบ้านนั้นเป็นเรื่องที่เป็นเบื้องต้นของการทำงาน ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิด สิ่งที่เราวางไว้อนาคตก็เป็นเรื่องที่ผิดทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเขาถูกต้อง นะครับ เราก็สามารถที่จะมาจัดระบบวิธีการทำงานของเราเองถูกต้องนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการที่จะสร้างแกนนำเกษตรกร ก็ถือว่าเราจำเป็นจะต้องถ่ายบทบาทหน้าที่ของเราในลักษณะการเป็นวิทยากรนั้น ไปสู่เกษตรกร ซึ่ง สามารถที่จะเป็นวิทยากรให้เราได้ วิทยากรให้กับเกษตรกรได้ ฉะนั้น การที่จะสร้างคนคนหนึ่ง เกษตรกรคนหนึ่ง ให้สามารถที่จะ รับความรู้จากเราไป หรือเราพาเขาไปรับความรู้จากที่อื่น เราสร้างเขาสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้นั้นไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนบ้าน ก็เป็นเรื่องที่เรามีความจำเป็น เพราะว่าในอนาคตเราคงจะใช้ตัวเราวิทยากรคงไม่ได้ นอกจากที่สร้างวิทยากรขึ้นมามากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายที่สุดก็คือในเรื่องของการจัดการกระบวนการกลุ่ม เราอาจจะทำงานกลุ่มแบบง่ายๆในอดีต เช่นใช้ว่าผู้ใหญ่บ้านช่วยคัดคนให้ผมสัก25 คน ผมจะมาตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แล้วในต่อไปนี้ กระบวนการกลุ่มต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ ความต้องการวิเคราะห์ปัญหาของเขา สุดท้ายแล้วเราสามารถกระตุ้นเขาเห็นปัญหา ของเขาได้ยังไง แล้วบทสรุปรู้ไหมว่าถ้าปัญหานี้สามารถมาร่วมกันคิดร่วมทำได้ มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเชิงยั่งยืนได้ อันนี้คือสิ่งในเนื้อหาของความรู้ที่เราจะต้องให้กับสมาชิกในองค์กรของเราหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าเกิดสิ่งพวกนี้มันไม่สามารถที่จะสร้างได้ ก็ กระบวนทัศน์ ขององค์การที่ให้ไว้หรือว่าแนวคิดหรือวิธีการใหม่มันก็คงจะทำเป็นไปไม่ได้
เป็นธรรมดาของการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ที่มักจะมีปัญหาและอุปสรรคตามมาเสมอ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราได้กำหนดไว้ให้ก็คือว่า อยากให้เขามีการทำงานเชื่อมโยงอย่างมีระบบนะครับมีความคิดแบบเป็นกระบวนการมีความคิดในเชิงบูรณาการมีความคิดเรื่องให้ประชาชนเป็นเป้าหมายที่ตั้งนะครับในสิ่งนี้ เพราะทุกอย่างต้องเกิดจากประชาชน ในอดีตมันจะเคยเห็นว่า เจ้าที่มักจะเอาโครงการไปให้ชาวบ้าน แต่ถึงเวลานี้ เจ้าที่จะต้อง ในอดีตเจ้าที่เอาโครงการไปให้ชาวบ้านพอถึงเวลานี้เจ้าที่จะต้องไปเอาโครงการมาจากชาวบ้านแล้วถึงมาสานต่อนี่คือสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนไป ในอดีตเราบอกว่าการทำงานเจ้าที่ทำงานเสร็จแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ต้องถามว่า ชาวบ้าน งานของชาวบ้านนั้นเสร็จหรือยังสำเร็จหรือยังนะฮะ มันไม่ใช่งานที่เรา ทำเสร็จแล้วต้องจบ แต่ว่าความจริงเราคือชาวบ้านเนี่ยเขาสำเร็จหรือยังนะครับอันนี้คือความคิดในการที่จะเปลี่ยนวิธีคิดตรงนี้อันที่สองความคาดหวังขององค์กรของเรานะครับ ก็ยอมรับว่า มันค่อนข้างที่จะยังไม่สำเร็จได้ครอบคลุมครบถ้วนนักนะครับเพราะว่า เรา ความคิดแบบใหม่นี้องค์กรของเรามันต้องเป็นลักษณะขององค์กรแห่งการเรียนรู้ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการศึกษามีการสรุปองค์ความรู้ขององค์กรแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยซึ่งในขณะนี้มันก็คงเดินมาได้ระยะหนึ่งแต่ว่าก็คงยังไม่ชัดเจนนะครับว่ากระบวนทัศน์ขององค์กรเรา มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้จริงหรือไม่นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังหนักใจอยู่นะครับว่าการอยู่ในระบบนี้ การเปลี่ยนแปลงก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับประการที่3นะครับในเรื่องของเราบอกให้ ทุกตำบลหรือทุกศูนย์นั้นมีการวางแผนงานร่วมกันนะครับ มีการใช้แผนเป็นตัวนำในการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันก็ยัง ในเรื่องของแผนนั้นก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากในส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะซึ่งการยอมรับนั้นอาจจะเกิดจากตัวแผนเองนะครับว่าแผนอาจจะไม่ชัดเจนบางทีเราบอกให้แผนนั้นต้องมาจากชาวบ้าน ก็อาจจะมีการไม่ เป็นแผนที่ไม่ถูกต้องนะก็อาจจะยังไม่ได้ยอมรับแต่ความจริงแล้วเราอยากให้ทุกระดับไม่ว่าระดับของตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดต้องใช้ตัวแผนชาวบ้านเป็นตัวตั้งในการที่จะมาทำงานประกอบกับตัวที่จะมา ร่วมกับตัวนโยบายสำคัญเป็นลักษณะของการบูรณาการหรือการจัดการโครงการของเราในทั้งระดับบนระดับล่าง
คุณรุ่งสุรีเลี้ยงประยูรกับบทบาทของนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นผู้นำในการปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนด้านการเกษตร การดำเนินโครงการที่มีลักษณะเป็นนามธรรม จะนำไปสู่รูปธรรมได้อย่างไรนั้น เป็นโจทย์ที่น่าคิดไม่น้อยสำหรับบทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องทำให้สำเร็จ
คราวนี้ในส่วนของจังหวัดเนี่ยในฐานะที่ผมรับผิดชอบอยู่ผมก็ต้องมาปรับว่าเอ๊ะส่วนของสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ มันมีพื้นที่แบบไหนคนเป็นอย่างไรตัวเกษตรกรเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องไปดูอีกทีรวมทั้งนโยบายจังหวัดที่มีอยู่เขามีแนวทางที่เขาจะพัฒนาในเรื่องของการเกษตรของจังหวัดสุพรรณอย่างไรบ้างผมก็นำเอาทั้งนโยบายทั้งของกรมแม้กระทั่งของรัฐบาล ของจังหวัด นะครับ นำมาปรับให้มันเหมาะ คำว่าเหมาะนี่คือเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ทั้งตัวเกษตรกรทั้งตัวพื้นที่ซึ่งพื้นที่ของสุพรรณบุรีเนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างอยู่แล้วก็คือพื้นที่ในเขตชลประทานกับนอกเขตชลประทาน นะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะซึ่ง แตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้าไปทำงานกับคนเนี่ย ซึ่งเป็นหัวใจของงานส่งเสริมเนี่ยนะฮะเราทำกับบุคคลเป้าหมายคือเกษตรกรเนี่ยเราต้องดูมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอจับนโยบายมาปั๊บเราก็โยนลงไปพื้นที่เลยถ้าอย่างนั้นทำงานไม่ได้ คราวนี้ในส่วนของจังหวัดเนี่ย พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยในตัวที่ผมเป็นผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ย นอกจากที่จะดูนโยบายต่างๆแล้วเนี่ย คราวนี้คิดคนเดียว ทำงาน มันได้อยู่นะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์ นะครับส่วนใหญ่ที่เราประสบกันคืองานที่ออกมา ไม่ค่อยจะดีนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรับรูปแบบการทำงานใหม่ซะ ก็ใช้วิธีการ พูดคุยกันก่อน นะครับระดมความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะมีหลายๆฝ่ายเหมือนกันเราก็ระดมความคิดเห็น นะครับ คราวนี้ในช่วงนี้เมื่อเราระดมความคิดเห็นได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีแนวทางของเราที่เราจะออกไปทำงาน คราวนี้แนวทางของคนที่อยู่ทำงานในระดับของการบริหารในระดับจังหวัดเนี่ย ก็ยังไม่แน่อีกว่าจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับ ความคิดของผู้ปฏิบัติในพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการนำตรงนี้นะฮะไปพูดคุยกับ ผู้ปฏิบัติในพื้นที่ อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้มันน่าจะเหมาะสมไหมมันน่าจะดีไหม เราถึงออกไปทำงานกัน คราวนี้เวลาเราไปทำงานเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้ มันเป็นช่วงกึ่งกลางระหว่างข้างบนกับข้างล่าง ต้องยอมรับว่าจังหวัดเนี่ยเป็นช่วงกึ่งกลางนะครับเพราะว่านโยบายที่ลงมาจากกระทรวงก็ดีจากรัฐบาลก็ดีหรือกรมก็ดี ลงมาจะมาอยู่ที่จังหวัด หลังจากนั้นแล้วจังหวัดจะกระจายลงไปอำเภอไปตำบลไปหมู่บ้าน คราวนี้ถ้าหากว่าในหมู่บ้าน จะมีอะไรขึ้นไปสู่กระทรวงสู่กรม ก็ต้องผ่านช่องทางจังหวัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นอกจากทำหน้าที่เป็นผู้ที่แปลในเรื่องของนโยบายไปสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ย ตัวเองนะครับตัวเองเนี่ยเจ้าที่เองเนี่ย จะต้องลงไปคลุกคลีหรือไปทำงานในพื้นที่ด้วย ในบางครั้งเนี่ย การทำงานในพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ของระดับพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เราก็ต้องลงไปช่วย